สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ Toyota Revo Smart Cab 2.4 ตัว E ปี 2017 ให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ปุ่มคอนโทรลพวงมาลัย กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ มีแอร์แบ็กคู่ ระบบเบรก ABS ราคาคันนี้ 279,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี แคปเปิดได้นะคะ ด้านหลังลอนกระบะอย่างสวยค่ะ ช่วงล่างดีนะคะ รถบอดี้สวยๆ เดิมๆ บางๆ สีสันดูดีค่ะ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น คัสซีสวย ภายในสะอาด เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น เลขไมล์ 135,000 โล สภาพรถโดยรวมพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ 279,000 บาทนะคะ ทุกท่านสามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้ รถอยู่ในซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สนใจทักเข้าไปคุย นัดหมายดูรถทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ